เด็กออกคอกอีกแล้วค่ะแม่แม่ เด็กออกคอกอีกแล้วค่ะแม่แม่ ปล่อยลูกพ่อ ปล่อย ปล่อยเลยพ่อ ปล่อย พ่อปล่อยเขา พ่อปล่อยเขา พ่อปล่อยเขา
กลับนะ กลับมาเลยได้นะ เตะห้องกลับมาเลยนะ
ท่านเนี่ยเห็นไหมคะแม่แม่ นี่ค่ะ นี่แหละเหตุผลอะ
ไปทางนู้น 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 จะไปนี่ ทางนี้ ไปนั่น นั่น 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 ไปทางนี้ นั่น นั่น นั่น
อ่ะ พ่อเข้าไป พ่อเข้าไป
ไป ไป ไป
พ่อ เข้ามาเด้อ เข้ามาเด้อ เข้ามา เข้ามาเลย เข้ามาเลย นี่ นี่แหละค่ะแม่แม่ หลักฐานทนโท่เลยค่ะ ออกทางเดียวนี่แหละ ออกได้ทางเดียว แมวกัดหนูนะ หนูจะออกมาทำไม ฮะ ยังไม่ค่ำไม่มืดเลยเนี่ย เห็นไหมคะแม่แม่ เห็นไหมเนี่ย ทางออก baibua ธรรมดาที่ไหนคะแม่แม่ ดูนะคะ เนี่ย ออกมาเดินเล่นเฉยเลย นี่คือยังไม่ค่ำ นี่คือยังไม่ค่ำเลย เนี่ย ดูสร้างวีรกรรมสิเนี่ย พ่อต้องหาวิธี
แม่นเหยียบเข้าหักไปยังวะ
เดี๋ยวพ่อดูอีกทีก่อน เด็กจะทำยังไง พ่อดูก่อน ดูอีกก่อน พ่อดูอีกก่อน เนี่ย ให้หนูออกมาเล่นไม่ได้เหรอ พ่อให้เขาออกมาก่อนก็ได้
ไม่ได้ ไม่ได้ เหยียบตะปู
เดี๋ยวตะปู พ่อบอกเดี๋ยวตะปู พอแล้ว
โอ้ ไม้โยกว่ะ
ไม้โยกแล้ว
ได้
นี่นะคะแม่แม่จ๋า กลัวซะที่ไหน ตรงนี้หนูก็ออกได้เนี่ย ดู พ่อ พ่ออย่าเพิ่งดุหนูพ่อ พ่อดูพฤติกรรมเด็กก่อนพ่อ ดูพฤติกรรมเด็กก่อน เด็กจะทำไง นี่ค่ะแม่แม่จ๋า พอแล้วไม่ต้องออกมาเลยนะคะ
โอ้ แม่ตัง
ต้องได้ซ่อมอีกนะคะแม่แม่ ดูค่ะ
งานเว้ย
หาแต่งานให้พ่ออีกแล้วนะคะ
งานเดียวเลย
ไหน เอายังไง เอายังไงอีก โอ้ย มุมเดียวๆ นี่แหละค่ะแม่แม่ คือบอกยากแท้นะ ไหนขอถามหน่อย คือบอกยากแท้นะ คือบอกยากแท้เนี่ย เนี่ย คือบอกยาก ทำไมต้องมาเถียงเลย ต้องมาเถียงเลย ไม่ต้องมาเถียงแม่เลย เออ ทำหน้าเสมอลืมเนี่ย ออกมาเนี่ย ฮะ
ลงเลย
ฮะ
ลงเลย
ฮะ คือบอกยาก <laughs> จะไปไหน ถามก่อน จะไปไหน หนูจะไปไหน
ไปไหน
หนูจะไปเที่ยวไหน ดูค่ะแม่แม่จ๋า หลักฐานเลยนะคะ ทนโท่เลยนี่นะคะ หลักฐานทนโท่เลยเนี่ยค่ะ ดู จะไปไหนคะ น้องจะไปเที่ยวไหนคะ มุมเดิมๆ ใบบัว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ใบบัวด้วยนะคะแม่ๆ จ๋า เด็กอ้วนจะหนีเที่ยวตอนยังไม่มืดเลย หนีเที่ยวแล้วเนี่ย ฮะ หนีเที่ยวแล้วเนี่ย ฮะ หนูไม่กลัว พ่อทำเสียงหนูก็ไม่กลัว หนูจำเสียงนี้ได้แล้วพ่อ อย่ามาหลอกหนูให้นี่เลย หนูไม่กลัวแล้วพ่อ หนูไม่กลัวแล้วพ่อ
ไป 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 หาเสือกมาดู
กดไลค์กดแชร์ให้ใบบัวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ